นำตัวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องถังเบียร์มากๆนะคะ ที่เล็งเห็นในศักยภาพ ของพี่ เลยชวนมาร่วมวงในวันนี้ด้วยนะคะ รู้สึกดีใจตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากนะคะ หอบนิดนึงนะคะ ผ่านมาหลาย เอ เอฟ แล้วนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ เอ เอฟ เท่าไหร่แล้วคะ ใครเป็นแชมป์นะคะ อ่าระวังวันนี้จะชักกันนะคะ เราต้องค่อยๆพยายาม control ร่างกายเราไว้ให้ดี เกิดเราชักขึ้นมา ชัดเจนเลยชัดเจน อาการอย่างนี้เขาเรียกว่า เบียร์สิงค่ะ ภูมิใจมาก เตรียมเตรียมมุกนี้มานานมาก โอเคสำเร็จละสำเร็จละ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ เปิดตัวมาน้องถังเบียร์ก็ นอนชูแวบอยู่นี้ อลังการงานสร้างมาก บอกแล้วค่ะว่าทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้ง costume ทั้งไฟ ทั้งทุกคนที่มาดู และพิธีกรเลิศมาก วันนี้ก็ไม่ได้มีแค่เต้นอย่างเดียวนะคะ เรายังมีเพลงเพราะๆ แล้วก็มีแขกรับเชิญจากน้องถังเบียร์มาอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ชุด เยอะแยะมากมายก็ต้องให้มาคุยอะไรอย่างนี้กันก่อน อุ๊ยเดี๋ยวก่อน ขนขนขนน้องร่วง อ่า เมื่อกี้แอบเห็นคุณครูอ่าคุณท่านนี้เป็นครูตีลังกาใช่ไหมคะ เมื่อกี้น้องถังเบียร์มา ทุกคนกำลังนิ่งอยู่ เต้นเต้นอะไรกันใหญ่ๆ ทุกคนนิ่งน้องถังเบียร์มา หันหลัง ฮึบฮับฮึบฮับยังเงียบอยู่พอลุกขึ้นมาค่อย กรี๊ด แสดงว่าถ้าหนูทำบ้างนี่จะกรี๊ดใช่ไหมคะ คุณครูตีลังกา ดูหนูนะ พอใช้ได้ไหมคะครู ใช้ได้ใช่ไหมคะ สเต็ปการม้วนหน้าหนูผ่านใช่ไหมคะ อนาคตหนูจะเป็นแบบถังเบียร์ให้ดู เอาละค่ะ สงสัยน้องถังเบียร์คงจะพร้อมกันแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงต้อนรับน้องถังเบียร์